สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมประจำเดือนมีนาคม 2564 คราวนี้นะจ๊ะก็เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ในช่องของเก๋นี้นะคะยึดตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ID 5166963 ในช่องทางที่จะติดต่อกับเก๋นะคะ นอกจากทางไลน์แล้วใน YouTube ดูดวงกับเก๋พยากรณ์ยังมีใน Facebook ค่ะ ชื่อว่าเพจดูดวงกับเก๋พยากรณ์ยังไงฝากไปกดติดตาม ฝากไปกดไลค์กดแชร์กันได้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆบอกไปแล้วนะติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ทางแอดไลน์นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมากเลยนะที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปด้วยค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ขอกำลังใจสักนิดนึง กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่สำคัญคุณอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาละค่ะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เข้าเรื่องของเรากันเลยค่ะ ในช่วงจังหวะเวลาในเรื่องของการงานนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยต้องบอกว่าครึ่งเดือนแรกนะคะ มีดาวศุภเคราะห์ใหญ่ๆเนี่ยรายล้อมในภพกรรมการงานนะคะ ของชาวกรกฎก็ถือว่าโดยภาพรวมของการงานยังดำเนินไปได้นะคะ ตามขั้นตอนหรือตามลักษณะลีลางานของแต่ละท่านนะคะ แล้วคุณยังมีด้วยพลังงานของดาวอาทิตย์นะคะ แล้วก็ดาวศุกร์นะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังยังเร่งเขาเรียกว่าเร่งขยับนะคะมาตีโกนนะคะกับชาวกรกฎก็ยังส่งผลให้คุณเองจะได้รับการช่วยเหลือเมตตาอุปถัมภ์จากผู้คนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แต่คุณเองก็ต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยความนอบน้อมถ่อมตนนะคะ งดดราม่างดอีโก้ต่างๆ ถือว่าไปแบบใสๆเนี่ยอะไรๆก็จะสมปรารถนานะคะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณอาจจะเขาเรียกผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคให้คุณกับคุณนะคะ หรือว่าช่วงนี้อาจจะหลายหลายท่านอาจจะมีการคิดริเริ่มที่จะทำอะไรใหม่ๆ เพื่อตัวเองนะคะ การเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม การหาความก้าวหน้าในชีวิตในรูปแบบต่างๆ อาจจะเป็นการศึกษาหาความรู้เพิ่มนะคะ หรือการได้อยากจะคิดจะริเริ่มอะไรในช่วงนี้ ถือว่าเป็นจังหวะเวลาที่ดีที่ทำได้นะ ใครรอคอยข่าวเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรไว้ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ดี อาจจะมีบางท่านบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในเรื่องราวของการงานเข้ามานะคะ แต่ถือว่าการเดินของดวงดาวแบบนี้ พลังของดาวศุภเคราะห์แบบนี้ ถือว่าการงานขอเพียงแต่เราไม่ท้อ เราทำเราไขว่คว้าเราหาโอกาสหลายๆอย่างก็จะเข้ามาสู่ตัวคุณได้ บางคนมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่าได้กลัวการเปลี่ยนแปลง ถือถ้ามันมีอะไรเข้ามาเนี่ยมันต้องมีทิศทางใหม่ เส้นทางใหม่ เปิดรอเราอยู่ด้วยค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจกิจการการงานนะคะ การค้าการขายโดยภาพรวมของสภาพคล่องทางการค้าก็ยังเป็นไปได้ตามสัดส่วนนะคะเป็น ไปได้ตามขั้นตอนค่ะ ทีนี้สิ่งที่ต้องตรึงนะคะ แล้วก็ระมัดระวังนิดนึงก็คือว่าพอช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะจะมีดาวมฤตยู ดาวเกต ดาวเสาร์นะคะทำมุมเบียนดาวการงานนะคะ ช่วงนี้เองคุณอาจจะรู้สึกว่า มันค่อนข้างจะเยอะหน่อยภาระหน้าที่การงานมากนะหลายท่านหลายคนรู้สึกเหนื่อยเครียดกับเรื่องราวของการงานเจองานที่ยากงานที่หินนะคะหรืองานรีบเร่งงานเร่งด่วนหลายท่านหลายคนอาจจะต้องทำงานล่วงเวลานะคะแล้วก็เหมือนกับบ้านไม่เป็นเวลาในช่วงนั้นหรือแทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวนะคะหรือมีอุปสรรคบททดสอบเข้ามาในของเรื่องราวของการงานค่ะทำให้คุณอาจจะจิตตกง่ายนะคะช่วงนั้นอาจจะระวังเรื่องอารมณ์หัวร้อนหงุดหงิดกับคนรอบข้างได้ด้วยค่ะหรือคุณรู้สึกว่าช่วงนั้นเองทำไมมีพลังงานของคนรอบข้างเข้ามาจุกจิกจุกจิกกับคุณมากนะคะโดยทำให้คุณรู้สึกว่าบางทีแบบ ควบคุมอารมณ์ได้ยากเป็นพิเศษนะคะระวังเรื่องราวของคนหมั่นไส้ด้วยนะอาจจะมีเรื่องราวของคนไม่ชอบกันหมั่นไส้กันศัตรูในเรื่องราวของการงานหรือพบคู่แข่งทั้งเรื่องราวของการงานได้ค่ะแต่ว่ายังไงยังไงนะคะด้วยพลังของดาวศุภเคราะห์ที่ยังเดินดีกับราศีคุณยังไงคุณก็จะผ่านจุดนี้ไปได้นะคะเรารู้ดวงก่อนเพื่อจะได้จัดสรรระมัดระวังนะคะเรื่องราวของอารมณ์เดือนนี้ก็คือต้องงดปะทะนะคะงดดราม่างดเรื่องอีโก้ต่างๆนะคะ คือเป็นเรื่องใครเรื่องมันไปละกันนะคะปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านไปก่อนค่ะ ทีนี้กลับมานะจ๊ะในเรื่องราวของการเงินค่ะ การเงินนะคะดาวอาทิตย์นะคะช่วงครึ่งเดือนแรกคุณเองอาจจะรู้สึกถึงพลังงานถึงความรู้สึกว่าภาระทำไมเรื่องเงินเงินทองทองมันวุ่นวายกับคุณไปหมดนะคะเพราะว่าด้วยอิทธิพลของดาวการเงินก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยค่ะเดินเป็นมรณะกับลัคนาค่ะแล้วก็ยังมีราหูกับเกตเนี่ยนะทำมุมฉากด้วยนะคะคุณก็เลยจะรู้สึกว่าโหครึ่งเดือนแรกเนี่ยภาระมากมายมาตกอยู่กับคุณบางคนนี่มีต้องดูแลทั้งครอบครัวบริวารแวดล้อมสัตว์เลี้ยง มีเหตุให้ต้องเสียเงินไปกับเรื่องราวเหล่านี้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวของช่วงนี้แม้กระทั่งเพื่อนฝูงก็อาจจะเข้ามาเบียดเบียนเราได้ค่ะหรือช่วงนี้เองคุณจะติดต่ออะไรนะคะกับใครก็เหมือนกับมันต้องมีเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวค่ะหรือมีเหตุให้ต้องเสียเงินไปเกี่ยวกับเรื่องราวของการติดต่อด้วยก็ได้นะมันเป็นอารมณ์เป็นประมาณนี้บางคนก็หมดไปเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถนะคะที่อยู่อาศัยต่างๆนะคะ คือก็ต้องพยายามนะวางแผนเรื่องการใช้เงินนิดนึงแต่พอครึ่งเดือนหลังนะคะสบายใจได้แล้วนะครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะดาวการเงินได้ไปเดินร่วมกับดาวศุกร์นะคะซึ่งได้ตำแหน่งอุดค่ะก็ไปสู่เดินไปสู่ภพสุภะนะคะสุภะก็แปลง่ายๆคือความสุขดังนั้นในเรื่องราวของการเงินครึ่งเดือนหลังนะคะวางแผนครึ่งเดือนแรกหน่อยนะคะ ใจแข็งหน่อยถ้าใครเป็นคนชอบใจอ่อนถ้าคนจะเข้ามาเบียดเบียนได้ง่ายทีเดียวแต่พอครึ่งเดือนหลังนี่นะคะด้วยพลังงานแบบนี้คุณจะมีสภาพคล่องทางเรื่องราวของการเงินมากขึ้นค่ะหาเงินหาทองได้มากขึ้นนะคะแต่ว่ายังไงยังไงก็ต้องมีการวางแผนเรื่องการใช้เงินนิดนึงแล้วก็อย่าใช้เงินอย่างประมาทคุณจะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแต่ด้วยพลังงานของดาวศุกร์ที่มาร่วมตรงนี้นะคะหลายท่านหลายคนได้อานิสงส์ตรงจุดนี้นะคะก็จะได้รับการเมตตาอุปถัมภ์ช่วยเหลือทางด้านการเงินค่ะนะช่วงเนี้ยครึ่งเดือนหลังชาวกรกฎหลายท่านเนี่ยจะไปเจรจาอะไรกับใครในเรื่องราวของการเงินบางทีได้ราบได้ผลเข้ามาด้วยนะคะหรือบางคนเขาเอามาให้เราเองด้วยก็ได้ค่ะมีจังหวะนี้ที่ดีนะคะเข้ามาจาก แต่สิ่งที่ดีที่สุดในเดือนนี้สำหรับชาวกรกฎนะคะคือถ้าดูพูดถึงเรื่องการเดินของดวงดาวต้องเป็นพูดถึงในเรื่องราวของความรักค่ะในเรื่องราวของความรักนะที่ผ่านมานะจ๊ะชาวกรกฎก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้โดยเฉพาะปีที่แล้วเนะอาจจะไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวนะคะแต่ว่าพอเข้าตั้งแต่ปีนี้หลายๆอย่างเริ่มเปิดทางคลี่คลายเดือนมีนาคมนี้นะคะได้อานิสงส์เต็มๆนะคะชาวกรกฎในเรื่องราวของความรักค่ะเพราะว่าดาวคู่ครองนะคะดาวคู่ครองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีดาวสุภเคราะห์ดีๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะคะเดินรายล้อมดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวปัตตนิคู่ครองค่ะแล้วก็ยังดาวเสาร์เนี่ยยังเดินได้ตำแหน่งเกษตรอีกดังนั้นนะคะภาพรวมเรื่องราวของความรักถือว่าแฮปปี้ค่ะใครมีคู่เนี่ยก็ถือว่ามีความสุขนะคะดูแลกันตอบโจทย์กันฟุ้งฟริ้งกันนะคะมีได้ไปท่องเที่ยวกันนะคะทำกิจกรรมอะไรดีๆร่วมกันค่ะภาพรวมความรักถือว่ายังหวานๆอยู่นะคะเอาล่ะทีนี้เราลองให้ไพ่นะคะมาขยายในเรื่องราวของความรักของชาวกรกฎบ้างค่ะ มีไพ่10เหรียญนะคะมีไพ่ Ace of Wands นะแล้วก็มีไพ่7เหรียญมีไพ่2ถ้วยนะคะแล้วก็ไพ่6ถ้วยค่ะบอกแล้วนะคะเดือนนี้คนมีคู่ภาพรวมถือว่าแฮปปี้มากนะคะหลายท่านหลายคนอาจจะได้รับของขวัญของกำนัลจากคู่นะคะหรือคู่มีอะไรพิเศษพิเศษมาให้คุณหรือกำลังจะคิดวางแผนอนาคตอะไรร่วมกันนะคะหลายๆท่านขอประทานโทษหลายๆท่านขยับความสัมพันธ์นะคะบางคนอาจจะลงทุนทำธุรกิจร่วมกันทำเก็บเงินร่วมกันนะคะหรือว่าซื้อบ้านซื้อรถนะคะหรือเป็นคุยกันในเรื่องราวของการมั่นหมายแต่งงานนะ ทีนี้ การเดินของดวงดาวแบบนี้นะคะก็ส่งผลที่ดีให้กับคนโสดด้วยค่ะคนโสดเดือนนี้นะคะถือมีเกณฑ์ดีๆเข้ามานะคะใครนะคะที่ยังอยากมีคู่อยู่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการดูแลตัวเองให้สวยหล่อนะคะเข้าสังคมนะคะเพราะว่าการเดินแบบนี้เองเนี่ยคุณเองอาจจะมีคนเข้ามาหาคุณนะช่วงนี้มันมาเองเลยนะคะมีอาจจะผ่านมาจากทางโลกโซเชียลก็ได้โลกออนไลน์ก็ได้การติดต่อเข้ามาหรือจากการแนะนำของผู้คนนะคะของกลุ่มเพื่อนก็ได้ค่ะเพราะมีพลังงานของไพ่6ถ้วยเกิดขึ้นอาจจะไปเจอมันเกิดอาจจะการเจอแบบปิ๊งปังกับคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนก็ได้นะคะหรือเป็นเพื่อนกันสมัยเด็กสมัยเรียนนะคะกลุ่มสังคมนำพามาให้เจอกันด้วยค่ะเป็นการสานสัมพันธ์นะคะบางทีเนี่ยมาจากคำว่าเพื่อนนะคะแล้วก็ขยับความสัมพันธ์ขึ้นมาได้หรือมีคนแนะนำเพื่อนๆฝูงๆแนะนำให้รู้จักนะคะก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่อาจจะต้องเขาเรียกว่าแล้วช่วงเวลาการเดินของดวงดาวแบบนี้คุณเองอาจจะมีโอกาสพบคนถูกใจคนที่ใช่สำหรับคุณแต่อาจจะเป็นรูปแบบของไม่ใช่สเปคเดิมๆที่เราเคยคุ้นเคยมาก่อนนะคะบางคนเราคนนี้เราไม่คิดอะไรเลยเพื่อนเท่านั้นแต่มันอาจจะขยับหลายๆอย่างขึ้นมาได้ค่ะเจอกันในเวลาที่เหมาะสมนะคะคืออาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนเก่าๆที่เคยดีลกันมาแล้วแล้วตอนนั้นมันห่างกันไปด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่อาจจะวกวนกลับมาได้อันนี้ไม่ได้หมายถึงพวกแฟนเก่านะคะแฟนเก่านานๆอันนี้ไม่ได้พูดถึงนะเอาล่ะทีนี้ คนไกลก็มีอิทธิพลมากนะคะสำหรับคนโสดในเดือนนี้เพราะมีพลังงานของการติดต่อพลังงานของโซเชียลอาจจะเป็นคุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดกับคนไกลได้ด้วยค่ะคนไกลต่างถิ่นต่างแดนค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะประจำเดือนมีนาคมนี้ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ ในช่องของเก๋นี้นะคะมีคลิปเจาะลึกเรื่องรักแยกออกไปเป็นทุกๆราศี ราศีคุณก็มีเช่นเดียวกันฝากติดตามกันด้วยนะคะกำลังทยอยออกมาแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ